ตายปะ ไม่ตาย ไอ โอ้มันอันติออกทุกคน อันติออกอ่ะ หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วพลอยตาย ยังรอยังเหลืออยู่วะ ไม่เกาะจากไหนวะมาเฮ้ยโดนปะ อ้าวอย่างนี้ก็โดนดิ เฮ้ยผมโดนฉีดพ่น โอ้เกือบโดนได้อยู่ดี โอเคตาย
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่
เพจนี้เลย
TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เกมท้ายแล้วนะเกมท้ายแล้วนะ15 บ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะผม stream ประมาณ2ชั่วโมงนะชนะได้ไป2คลิปเองนะเนี่ย 2-3 คลิปเองนะครับผมละนะตัวเปิดชั้นดี เฮ้ยมันจะจุ๊บมันจะจุ๊บ มันจะจุ๊บมันจะจุ๊บ มันมีอันตีอ่ะ ตีต้องกดแล้วนะตีต้องกดแล้วนะ คนก่อนคนก่อน เฮ้ยมันได้ดัก ตายปะตายตายสวยสวยสวยครับผมโอ้โหมันรอดนะน่า ตัวนี้ไม่เป็นตัวที่กวนตีนมากทุกคนผมบอกเลยว่าเป็นตัวกวนตีนมากไอ้ skill หนึ่งมันกวนตีนกวนตีนนะจริงๆไม่ต้องเข้าไปทำอะไรเลยแค่แบบปล่อย skill หนึ่งโง่ๆนะ ไปกด ulti แล้ววะ ตายเอาตายจริงอันนี้ รู้เรื่องปิ้งย่าผมนี่โดนอยากโดนดาซี่วะ ตายปะ ไม่ตาย ไอ้นั่นไม่ตายเฮ้ยทุกคน ช่วงนี้ปรับโครงสร้างบริษัทนิดหน่อยครับปาดของ โอ้มัน ulti ออกทน มัน ulti ออกอ่ะ หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วพลอยตาย ยังรอยังเหลืออยู่วะ ได้เกาะจากไหนวะนะ อะไรจ้าเจ็บเจ็บ <laughs> โดนโดนโดน ตายเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โหกูโดนอ้าวไม่นะ ไม่เคยกัน อุ้ยกูโดนแล้วเนี่ยกูเจอฟอร์เรนเอาฟอร์เรนเดินผ่านกูเป็นเพื่อนเลยอะไรวะ มันเดินผ่านผมเป็นเพื่อนเลยทุกคน คืออะไรวะนะ เชียละ อ๋อ โดนฉีด แม่ง ดาซี่มันเอาจัดเลยวะ ต้องรีบออกแข่งแล้วล่ะมั้งงี้ไม่ไหวกับแม่ฮะ เฮ้ย แต่จริงรู้สึกพอแบบว่าย้อมสีผมแล้วรู้สึกแบบ ผมมัน ไม่กระเซาะกระเซิงอ่ะเข้าใจไหม ปกติผมมันจะกระเซาะกระเซิงกว่านี้นะครับตื่นเช้ามากว่าจะอยู่ทรงอ่ะโคตรนานอ่ะกว่าจะแบบว่ากลับมาปกติผมตื่นเนี่ยแม่งผมแม่งชี้แบบ เคยเห็นทรงโมฮอคไหมที่มันตั้งขึ้นอ่ะแหลมๆ <laughs> นั่นแหละ หย่อยๆอ่ะ คือเดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาก็แบบว่าก็คือก็หย่อยแต่ว่าไม่ได้หย่อยเยอะเท่าเดิมผมแค่แบบปัดๆแล้วก็เข้าทรงละก็คือตอนตื่นเช้ามา stream นี่คือแบบ ไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้แบบเซตอะไรเยอะแยะเลยผมก็ไม่ได้สระแต่ว่าผมก็อยู่ทรงถือว่าดีนะ very good ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะฮะ คุณนิวขำอะไรอะคุณนิว stack ป่า12ปล่อย dark ล่างโอเค ขอดึงมาดึงมาเฮ้ยโดนปะ อ้าวอย่างนี้ก็โดนดิ เฮ้ยผมโดนฉีดพ่น โอ้เกือบโดนได้อยู่ได้อยู่ โอเคตาย ตัวเรามันน่ารำคาญทุกคนน่ารำคาญ late game ยิ่งแรงนะยิ่งแรงยิ่งเหมือนมีดอะใบมีดคมเลยทุกคนตัวเนี้ย วันนี้เจอลุคหนุ่มแว่นโอป้า เขาเรียกว่าหนุ่มแว่นออฟตัสครับผม เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายตายแล้วโอเคสวย ไม่ต้องฝืนเพื่อนไม่ต้องฝืน โอเคสวยเพื่อนสวย วันนี้ไม่ใช่ลุคออปป้าผมวันนี้เป็นลุคออปปาโดโดเอาเฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิมึงมามึงสลบนะเป็นเหลืองนะเป็นเหลืองนะเหลืองนะเหลืองนะ อ้าวอีดอกไปค่ะเฮ้ยคลิปหมดแล้ว ไม่ใช่ออปป้าวันนี้เป็นกระเทยครับผมสวัสดีคุณออกัสด้วยผม สวัสดีคุณนินทโนนะครับผมเฮ้ยนึกว่าคุณสกายเอ้ยนึกว่าคุณ อันนี้เป็นคนพูดนึกว่าคุณเอสนี่เป็นคนพูด <laughs> รูปอย่างคล้ายกันเลยแม่ง ปีชาโอมเหรอชื่ออะไรวะ พิชาม อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ คุณออกัส มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยากเจออยากเจอ วันนี้ไม่ใช่โอป้านะเขาเรียกว่ากระเทยสาวสุดสวยนะผิดลุกแล้วผิดลุก โอ้ย มาเลยฟิกเกอร์ว่ะสวยสวยหมดใจหมดใจหมดใจหมด ใจหมดใจหมดใจหมด เขาเรียกมาให้ลองดุ้งเล่นๆนะผม มาดิมาดิ มันจะจุ๊บอ่ะมันน่ารำคาญมันจะจุ๊บอ่ะเฮ้ยมันจะจุ๊บหน้าเราทุกคน ขออีก30 บาท15 บาท มีดาบ200แรงขึ้นกว่าเดิม 20% ตายตายตายผมโดน จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บโยกหลบโอ้โหสวยจริงจังหวะนี้ เอาเหลืองว่ะเพื่อนเราเอาเหลืองจัดเลยเอาเหลืองจัด ฟิกเกอร์ผม6 วิ อะไรคุณสกายพูดอะไรวะน่ะกูเห็นยาวๆอย่างนี้กูว่าแปลกๆแล้ว <laughs> ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนจังหวะนี้แล้วชนะอีกแล้วเฮ้ยแต่ว่าไม่น่าได้เอ็มครับผม เกือบตายแม่ขนลุกเลยกู ข้อดีของภาพถ่ายคือมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้คนในภาพจะเปลี่ยนไปเฮ้ย ต่อยไหมต่อยไหม แม่ง กวนตีนจัด กวนตีนจัดแม่ง ที่หนึ่งอ่ะโอ้โห เล่นอีรินครั้งแรกก็เลยแบกเพื่อนเลยครับนี่เอาเรื่อง วันนี้ก็ยังไม่แพ้เลยอ่ะ แค่เก่งกันไปแม่บางที โอ้เราดู MVP ทุกคนดูดิ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่เจอซูพีมเรามีฝั่งตรงข้ามมีซูพีมไหมเนี่ย มีแต่ คนในภาพเทนเปลี่ยนไปยัง <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณผมอยู่เฉยๆที่คุณมานัวผมทำไมเอาไปแล้วไปแล้วเหรอ